สวัสดีครับ เรามาเรียนเรื่องอนุพันธ์อันดับสูงกันนะครับ นิยามอนุพันธ์อันดับสูง ให้ f เป็นฟังก์ชันที่สามารถหาอนุพันธ์ได้ และ f prime x เป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งหาอนุพันธ์ได้ จะเรียกอนุพันธ์ของอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f หรืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f prime ที่ x ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 2 หรือ f ที่ x จะเขียนแทนด้วย f double prime x สัญลักษณ์อื่นที่ใช้แทนอนุพันธ์อันดับที่ 2 เช่น d กำลังสอง y ส่วน dx กำลังสองหรือ d กำลังสอง fx ส่วนด้วย dx กำลังสองและ y double prime เป็นต้น ตัวอย่างที่ 1 กำหนด f(x) เท่ากับ 5x กำลัง3บวก 6x กำลังสองบวก 2x ลบ 3 จงหา f double prime x วิธีทำให้หา f prime x ก่อนก็คือ จะได้ 15x กำลังสองบวก 12x บวก 2 จากนั้นก็จะหา f double prime x ก็จะได้ค่าเท่ากับ 3x บวก 12 ตัวอย่างที่ 2 กำหนด f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก 2 ลบ 2 ส่วน x จงหา f double prime x วิธีทำเมื่อ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก 2 ลบ 2 คูณ x กำลังลบ 1 จากนั้นก็จะหา f prime x จะได้ค่าเท่ากับ 2x บวก 2x กำลังลบ 2 จากนั้นก็หาค่าของ f double prime x ก็จะได้ค่าก็คือ 2 ลบ 4 ส่วน x กำลัง 3 นิยามอนุพันธ์อันดับสูง ในทำนองเดียวกันกับฟังก์ชัน f double prime x ที่ได้จากการหาอนุพันธ์อันดับที่ 2 ยังคงเป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้อีก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการหาอนุพันธ์ของ f double prime x เราจะเรียกว่าอนุพันธ์อันดับที่ 3 ของฟังก์ชัน f(x) ใช้สัญลักษณ์ f triple prime x เราสามารถหาอนุพันธ์ต่อไปเรื่อยๆ เป็นอนุพันธ์อันดับที่ 4 5 6 ไปจนถึง n ใช้สัญลักษณ์ดังนี้ f triple prime x หรือ d กำลัง 3y ส่วน dx กำลัง 3 แทนอนุพันธ์อันดับที่ 3 f กำลัง 4 x หรือ d กำลัง 4 y dx กำลัง 4 แทนอนุพันธ์อันดับที่ 4 f กำลัง n x หรือ d กำลัง ny ส่วนด้วย dx กำลัง n แทนอนุพันธ์อันดับที่ n ตัวอย่างที่ 3 จงหาอนุพันธ์อันดับที่ 4 ของ f(x) เท่ากับ 5x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 3 ลบ x บวก 2 วิธีทำจากฟังก์ชันที่ให้มา ดังนั้น f prime x จะเท่ากับ diff ของ 5x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 3 ลบ x บวก 2 ส่วน dx จะได้ค่าเท่ากับ 20x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ1จากนั้นก็จะหา f double prime x ก็คือ diff ของ 20x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ1ส่วน dx จะได้ค่าคือ 60x กำลัง2บวก 12x จากนั้นหาค่า f triple prime x จะเท่ากับ diff ของ 60x กำลัง2บวก 12x ส่วน dx จะได้ค่าคือ 120x บวก 12 ต่อไปก็จะหา f ยกกำลัง 4x ก็จะได้ diff ของ 120x บวก 12 ส่วน dx ก็จะได้ค่าคือ 120 ตัวอย่างที่ 4 จงหาอนุพันธ์อันดับที่ 3 ของ f(x) เท่ากับ 6 ส่วน x กำลัง 4 วิธีทำจากฟังก์ชันที่ให้มาจะเปลี่ยนเป็น 6x กำลังลบ 4 ดังนั้น f prime x เท่ากับลบ 24x กำลังลบ 5 และหาค่าของ f double prime x จะเท่ากับ 120 x กำลังลบ 6 จากนั้นก็หาค่าของ f triple prime x ก็จะได้ค่าคือลบ 720 x กำลังลบ 7